อืม เชี่ยไม่มีว่ะ อธิบายเหตุการณ์เมื่อกี้ให้ฟังหน่อยลุง
โอ้ย โรงเรียนนี้มัน ขยะซะเยอะเว้ย เอ็งมาทำอะไรเนี่ย
มาถามลุงไงเมื่อกี้ผมไม่เข้าใจว่าแบบ มันเกี่ยวกับความน่าจะเป็นยังไงอะ
อ๋ออูโน่ที่แก แกเล่นเมื่อกี้นะ
ไม่ได้เล่นเพื่อนเล่น
อืม มา เดี๋ยวลุงอธิบายให้ฟัง
อ่ะ
มันมีทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบไพ่ที่เองเล่นใช่ปะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองอ่า ตอนเนี้ยเองเหลือในมือห้าสิบใบ
ไม่เหลือในกองสำรับห้าสิบใบ
ห้าสิบใบ โอกาสที่มันจะออกเป็นไปได้เนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าเลขใช่ไหมล่ะโอโน่อะลุงเคยเล่นอยู่ตอนเด็ก
อืม อ่า
ๆ มันมีสี่สี
อืม
ไพ่ละ สองใบ
อ่า
โอกาสที่เป็นไปได้เนี่ยสิบห้าส่วนห้าสิบไง <laughs> ลุงเรียนจบแค่ปวชเนี่ยลุงยังรู้เลย
อ๋อ อ๋อผมพอเข้าใจแล้วก็คือตอนแรกอ่ะ
อืม
มันมีสีอ่ามันมีเก้าเลขใช่ไหมลุงเก้าเลขแล้วก็มี
อืม
สีเหลืองเนี่ย แล้วก็มีอย่างละสองก็คือมีสิบแปดใช่ไหมแล้วสีเหลืองออกไปแล้วสาม
อืม
อ๋อก็เหลือสิบห้านี่เอง
ใช่
สิบห้าส่วนห้าสิบอ๋อ
เองหายคล่องยัง
หายแล้ว
งั้นลุงกลับบ้านนะ
ได้บ๊ายบาย
เองจะเองกลับบ้านยังไงเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะเรียกฮอมารับ
ลุงไปละ
โอเคบ๊ายบาย
เฮ้ยเพื่อน เป็นไรไหมเนี่ย อย่าไปเครียด
คือวันเนี้ย เป็นวันที่เราไม่อยากให้มันมาถึงที่สุดในชีวิตเลย
เออทำไมอะ
อืม จับใบดำใบแดงดิดูหน้าทหารกันดิดู ก็รู้ว่าแบบ คือเขารอรอเซตรอ
เออโหดจริงโหดจริง
รอหนมแล้ว
แต่รู้ไหมเนี่ยว่ามันมีใบแดงมากกว่าใบดำอีก
ใช่เหรอ
เออ มันมีโอกาสที่จะไม่เป็นมากกว่าเป็นอีก
เนี่ย
เออเดี๋ยวต่อไปจะจับแล้วโชคดีเพื่อนโชคดี
นายพีรพันธ์พิทยาการ ลุงว่าพลาดอยู่ดี จับเลยหนุ่ม
ได้เหรอ
ไม่ใช่จับมันนี่ นายพีรพันธ์แดง
อืม
เฮ้ยเกตไม่ใช่พี่ณเดชน์ไหมอะ
เฮ้ยน่าใช่นะ
พี่พี่มานี่ก่อน
เอฟ ซี เจ เอฟ ซี ไหมโอเคน้อง อยากได้เล่นเต้นอ๋อมามามาเดี๋ยวมา
อ่ะอ่ะ อ่าใช่แล้วพี่ผมหนู
เต้นเหรอ โอ้ยเหม็นไปไกลเลยอะไรนะ
พี่หนูขอถามหน่อยสิ
อืม
เมื่อกี้อะเขามีแบบจับทหารกันอะแต่หนูไม่เข้าใจแบบว่ามันเกี่ยวกับความน่าจะเป็นยังไงอะพี่อธิบายให้หนูฟังหน่อยสิ
อ๋ออ๋อที่เขาจับกันเมื่อกี้
ใช่ใช่
ก็มันโอ้ยง่ายมากเลยเนาะเรื่องนี้ก็มันเหลือใบดำอยู่ใบหนึ่งใบแดงก็เหลือใบหนึ่งเอ็งเหลือกันอยู่สองคนก็ห้าสิบห้าสิบอยู่ความน่าจะเป็นของมันอะ
แล้วเมื่อกี้พี่จับได้ใบแดงไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
เมื่อเมื่อกี้พี่จับได้ใบแดงไม่ใช่เหรอพี่ไม่ไปเกณฑ์ทหารเหรอ
ไม่นะพี่ไม่ได้จับ พี่ไม่ได้จับ
พี่ในคลิปก็พี่นะ
ใช่เหรอไม่ใช่คนหน้าเหมือนหรือเปล่า
ใช่ อ๋ออ๋อคนละคนเหรอ
เจอณเดชน์ได้ทุกที่เดี๋ยวพี่ไปถ่ายละครกับยายาฆ่าหญ้าต่อเนี่ยเอ็งมีอะไรไหมเนี่ยเอ็งจะเอาอะไรเต้นไหมเนี่ยสรุป
หึพี่โยนเสื้อหนูทิ้งก็ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็เจอพี่ใหม่
เฮ้ยพี่ไปละ
บ๊ายบาย
อ่า วันนี้มีการบ้าน ฮะดีจังเลยขอบคุณครับ มีการบ้าน ทำไม่เป็นอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะไม่ใช่
ไป ทำไม
ทำเป็นไหม
ไหน เนี่ย โอ้โห ข้อเนี้ย <laughs> มีสี่ข้อ อ่า มองกู มอง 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 มองกู อ่ะ อย่ายิ้ม อย่ายิ้ม อ่ะ ข้อเนี้ย เนี่ย มันมีสี่ข้อให้เดา สี่เนี่ย มอง มองกู มอง มอง เนี่ย ข้อเนี้ย มันมีสี่ข้อเนี่ย สี่เนี่ย คือ sample space เห็นไหม เนี่ย โอกาสที่จะมีข้อถูกเนี่ย ก็คือ หนึ่งในสี่ เข้าใจไหม
อ้า คนนั้นใครอร่อยเลย ฝั่งชุบ Hello World กับเขาดีกว่า อุ้ย ใช่พี่เวียสี่เก้าไหมคะเนี่ย
มึงใครเนี่ย
หนูเบนซี่ ขยี้ทุกสัดส่วนค่ะ
อืม ชื่อทุเรศชิบหาย
พี่พี่พูดอย่างเงี้ยพี่ว่าบอกชุบ Hello World กับหนูดีกว่าไหม น่าสนไหม
Hello World คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็รู้เองแหละ คือ อ่า ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เฮ้ย เป่ายิงฉุบเนี่ยมันมีโอกาสเกิดมันมีโอกาสออกได้สามหน้า มีค้อนกระดาษกรรไกร โอกาสชนะเสมอแพ้ก็เท่ากันคือหนึ่งในสาม ใครงั้นเอาเลย
อ้ายพี่เฟี้ยวแพ้อยู่แล้ว แล้วพี่อยากรู้ไหมว่า Hello World เนี่ยคืออะไร
คืออะไรหรอ
จะไปไหน
ก็สรุปนะครับ ความน่าจะเป็นคือจำนวนที่บ่งบอกโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น ความน่าจะเป็นใช้ช่วยในการตัดสินใจต่อเหตุการณ์มากมายในชีวิตประจำวัน เพื่อวางแผนการดำเนินชีวิตและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ในการดำรงชีวิตให้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น การจับใบดำใบแดง การเป่ายิงฉุบเออ แล้วก็การ เอ่อโยนเหรียญในการเล่นกีฬานะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายนี้ผม ขอขอบคุณคุณครูอูดี้จังครับ
เอ๊
เย้
ะกล้องมากล้องมา
เอาอย่างไร
อ่าอ่า
เอาใหม่ได้ไหม อ่า โลก
เฮ้ยครูอู๊ดครูที่จังสวัสดีครับเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อู๊ดเหมือนกันแต่ได้เป็นหมู
<laughs>